สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องมอสบ้านกุเวรไตรแล้วนะครับ วันนี้ พามาดูที่เทของทีมงานบ้านกุเวรไตรกับทีมงานชนะวงครับ ใช้รถเคลียริ่งที่เทเป็น ซันนี่ครับ ที่เททางเข้ามา <coughs> ตอนนี้ก็มีเจ้าฟูโซ่ครับ หกสองเจ็ดกำลังเทดินอยู่ ผมพาไปดูเจ้าซันนี่นะ การทำงานทำงานของเจ้าซันนี่ กำลังเคลียร์ลิงที่เทนะครับ ไม่พังไม่หยุดตีครับ <coughs> อ้วนฝาท้ายระเบิด มาดู ห่างครับวันนี้ใช้แมคโครตักแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งมาเคลียร์ลิงตัวนี้อีกที่เหลือไปขุดคลองครับ นั่นแหละ ทักทายครับทักทาย เห็นฝุ่นมาทางนู้นครับ น่าจะมีเข้ามาอีก เรามาดู การเคลียร์ลิงของ เจ้าซันนี่กันดีกว่าครับ คันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับเป็นซันนี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ป้ายแดงครับคันนี้ เอามาลงหน้างานที่นี่สองตัวครับ แล้วก็ไปที่ขู่ขันสองตัว นิ่มมากครับเสียง ตักดินไวมากครับ ดูการทำงานของเจ้าซันนี่ ที่เราทำกันอยู่นี่ก็ เป็นอำเภอเมืองนะครับ อยู่หมู่บ้านบ้านตะเคียนครับ ตำบลสวายครับอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ ตรงที่เราอยู่กัน งานที่นี่ก็ สองแสนเจ็ดหมื่นคิวนะครับที่นี่ ใช้แมคโครตอนนี้ที่มีอยู่หน้างานก็ประมาณ ห้าหกตัวครับรวมกับรถใหม่ด้วย สิบล้อทั้งหมดเจ็ดครับตอนนี้ เห็นเสียบอกว่าจะย้ายมาจาก ขุขันอีกครับมาจะมารวมกันให้มันเสร็จ เสียว่ากลัวฝนลงว่างั้น นั่นครับ กำลังมาอีกหนึ่งคันครับ สำหรับเจ้าฟูโซ่หกสองแปดนะ ทีนี้รถทีมงานบ้านกุเวนไตครับ นี่ ทักทายครับทักทาย ตามสไตล์สิบล้อซิ่ง ตรงนี้เป็นป๋าศักดิ์ครับคนขับเทรลเลอร์ นี่เรา มาดันดินครับ รับหน้าที่มาดันดิน โอ้ โยกมาแล้วครับ คุยตะลุมมาเลยครับคุณ คุณกรุ๊ปครับคุณกรุ๊ป ที่ใส่ไม่ค่อยเยอะเพราะว่า ฝนเพิ่งตกไปนะครับ ดินยังหนืดอยู่ ก็เลยใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ อืม เบรกซิ่งครับคันนี้ มาดูครับ ปิดท้ายกับเจ้าคันนี้ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องออกไปซื้ออะไรให้ลูกน้องอีก นี่ครับ สองร้อยหกสิบเทอร์โบอินเตอร์ครับอันนี้ หม้อก๋วยเตี๋ยวสักหน่อยสามแปด นั่นแน่ บีบเส้นหนวกหูเลย ดูครับ ดูเขาจะเทตรงไหน เทตรงนี้ เดี๋ยวมาดูหน้าตากัน หน้าตาคนขับ เจ้าซันนี่ ขับรถไถครับผาศักดิ์คนขับรถเทรลเลอร์ เบรกกันลมหมดครับรุ่นนี้ <laughs> ดูหน้าตาคนขับกันหน่อยดิ เอาเอาดอกไม้ไปเลยทั้งนั้น ป๊าบ ฮะ มอสบ้านกุเวรไตรครับผม ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กับสำหรับเจ้าแมคโครซันนี่นี่เดี๋ยว ผมจะพาไปดูตอนตักดินว่าจะตักเร็วขนาดไหน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม